สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ท่านผู้มีเกียรติในห้องประชุมนี้และรวมทั้งท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังทางบ้าน และที่รับฟังย้อนหลังทาง YouTube ช่องตาที่สาม Trinate Channel นะคะ วันนี้ดิฉันตรีเนตรมาพบท่านผู้ฟังพร้อมกับนำความมหัศจรรย์ของพลังงานธาตุที่เหนือพลังชีวิต และพลังงานใดๆในจักรวาล มามอบแด่ท่านผู้ฟังผู้มีเกียรติทุกสาขาอาชีพ ที่เชื่อเห็นคุณค่าและรักในพลังงานธาตุธรรมชาติ เพื่อจะได้นำไปปรับใช้ช่วยเหลือธุรกิจและชีวิตของท่านเอง ให้ได้ก้าวสู่ความสำเร็จผลอันชอบธรรมได้ในเร็ววัน โดยไม่ต้องรอให้วิบากกรรมผ่านไป ดุจข้าวคอยฝนนั่นล่ะค่ะ โอกาสจะได้ข้าวมากมายหรือไม่แค่ไหนก็ไม่อาจคาดเดาได้ ชีวิตนั้นตั้งอยู่กับความไม่แน่นอน จะรอให้โอกาสของความรวยหรือความสำเร็จตามที่หวังขึ้นอยู่กับกาลเวลาในยามนี้ ถือว่าล้าสมัยและไม่ทันการแล้วล่ะค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะ ในเมื่อชีวิตสังขารขันธ์เราเกิดมาจากพลังงานธาตุธรรมชาติ การเติบโต การมีชีวิตอยู่รอดมาได้ก็โดยพลังงานธาตุธรรมชาติ เกื้อหนุนทั้งในและนอกกาย ดังนั้นการหวังความสำเร็จในธุรกิจก็เช่นกัน จะเกิดขึ้นได้เร็วได้ง่าย เกิดผลได้เป็นกอบเป็นกำและได้ผลดีกว่า เหนือกว่าคู่แข่งขันหรือธุรกิจอื่นๆ ที่มีแผนงาน มีการบริหารจัดการรอบด้านทางโลกได้ดีไม่แพ้เรา แต่พวกเขาเหล่านั้นเมิน ไม่เห็นคุณค่าของฮวงจุ้ยพลังงานธาตุธรรมชาติ โอกาสที่จะคว้าความสำเร็จ ความรวย ความสุข ตามที่หวังก็ย่อมเกิดขึ้นได้ช้ากว่า และอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ด้วยค่ะ ถ้ามีหลายจุดตำแหน่งในองค์กรเหล่านั้น ถูกพลังงานธาตุธรรมชาติ คอยพิฆาตบั่นทอนทั้งทางตรง และซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆตามกาลเวลา นี่แหละค่ะท่านผู้ฟัง ก็จะเป็นการให้คำตอบ แก่เจ้าของร้านค้าธุรกิจทั้งหลายได้ดีว่า ทำไม ทำไม วัตถุดิบเงินทุน คุณภาพสินค้าแผนการตลาด และทีมงานของตนก็ขั้นเทพ แต่ทำไม ยอดขายที่ได้มาไม่อาจเก็บเป็นกำไรตามที่หวังได้ ครั้นไปแข่งขันประมูลกับใครที่ไหน ก็เป็นต้องพลาดโอกาสทุกคราวไป สิ่งที่มองไม่เห็นที่หนักหนากว่าฝูงปลวกก็คือพลังงานธาตุธรรมชาติ ที่ดิฉันตรีเนี่ยได้ฉายาว่า Natural Energy Feng Shui ฮวงจุ้ยพลังงานธาตุธรรมชาตินี่แหละค่ะ พลังเหนือฟ้าก็คือพลังงานธาตุธรรมชาตินั่นเอง วันนี้ดิฉันตรีเนตรขอเป็นแรงบันดาลใจแก่ทุกท่านนะคะ ด้วยการนำพาท่านผู้ฟังท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เหินฟ้าฝ่าวิกฤต เพื่อนำพาธุรกิจของท่านที่เพิ่งผ่านสงครามโควิดมาหมาดๆ ให้ลุกขึ้นยืนหยัดผงาดรับแสงตะวันอีกครั้งหนึ่ง ด้วยฝันแห่งยอดขายให้ได้กำไรตามที่หวัง ได้มีลูกค้าปังๆทยอยเข้ามาแน่นขนาดร้านค้า โดยใช้เวลาไม่นานนัก พร้อมพลังที่ลิขิตให้ได้พบคำว่ารวยเร็วรุ่งโรจน์ก้าวกระโดดได้ไว ไม่ต้องกังวลใจว่าฟ้าฝนจะมืดครึ้มอึมครึม หรือแดดจะร้อนเปรี้ยงแค่ไหนวันใด ถ้าใจเรามุ่งมั่น ขยันพร้อมที่จะลุย ขอเพียงการค้าขายธุรกิจของท่านนั้นไม่เป็นสีดำหรือสีเทาก็พอละค่ะ ท่านผู้ฟังพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาลุยดงพลังงานธาตุกันเลยค่ะ วันนี้คุยกันในเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนตาพร่ามัวมองผ่านไปจนกว่าจะรู้ได้ก็สายไปก็มี นั่นก็คือการเลือกรูปโต๊ะทรง หมายถึงว่าเลือกรูปทรงของโต๊ะนั่งทำงานผิดก็มีสิทธิ์ป่วยเรื้อรังจนกระทั่งหมดตัวได้ละค่ะ วันนี้ก็เป็นตอนโต๊ะนั่งทำงานคล้ายเคียวเกี่ยวข้าว หรือคล้ายง้าวหรือรูปคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวหวาดเสียวมากกว่าสวยละค่ะท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังคะ คำว่ารูปทรงโต๊ะนั่งทำงานในที่นี้ วันนี้ดิฉันตรีเนี่ยก็หมายถึงรูปทรงของพื้นโต๊ะด้านบน ที่ท่านผู้ฟังใช้ตั้งวางอุปกรณ์การทำงานโน่นนี่นั่นกันก่อนนะคะ เพราะปัจจุบันมีหลายองค์กร หลายธุรกิจร้านค้าหลายวิชาชีพ แม้แต่ผู้ที่นั่งอ่านข่าวรายงานข่าวเป็นประจำในแต่ละวัน หากท่านผู้ฟังสังเกตนะคะ จะเห็นได้ว่ารูปทรงของโต๊ะที่ใช้กันจะมีสารพัดรูปทรง ไม่ว่าจะทำกันด้วยเหตุผลใดๆก็ตามหากผู้ใช้โต๊ะที่มีรูปทรงขัดแย้ง ขัดขวางต่อการเคลื่อนไหวของพลังงานธาตุธรรมชาติรอบตัวเราแล้วล่ะก็นานหลายเดือนวัน ผลจะทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้นั่งโต๊ะนั้นได้ในหลายรูปแบบ ที่ต้องเสียเงินทองไปมากมายอย่างต่อเนื่องมิรู้จบ ทำให้พบกับความรวยยากค่ะ แม้ดวงชะตาทางโหราศาสตร์จะทำนายไว้ว่า ผู้นั้นจะรวยได้ในวันนั้นปีนั้น แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว มีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายออกไปในทันทีด้วยหลายสาเหตุ สำหรับกรณีที่ดิฉันยกตัวอย่างในวันนี้นะคะว่า โต๊ะนั่งที่มีรูปทรงคล้ายเคียวเกี่ยวข้าวของชาวนา หรือมองไปมองมาก็ไม่ต่างกับง้าวที่เป็นอาวุธสงครามยุคโบราณ และที่ชาวบ้านยุคกาลก่อนใช้เป็นเครื่องมือในการเก็บเกี่ยวผลไม้จากไม้ป่า หรือไม้พื้นเมืองที่มีลำต้นสูงใหญ่ มากินมาขายเช่นผลของหมากมะพร้าวสตอเป็นต้น สำหรับคนยุคใหม่อาจจะนึกภาพเคียวหรือง้าวได้ไม่ชัดเจนนัก ก็นึกถึงภาพของพระจันทร์เสี้ยวก็ได้นะคะ ลักษณะก็ไม่ต่างกัน ท่านผู้ฟังคะ ตามหลักวิชาว่าด้วยฮวงจุ้ยพลังงานธาตุธรรมชาติจะถือว่า ผู้ที่นั่งทำงานด้วยโต๊ะที่มีรูปทรงคล้ายพระจันทร์เสี้ยวหรือเคียวเกี่ยวข้าว โดยหันด้านที่เป็นคมมีดเข้าหาตัวผู้นั่ง นั่งแบบนั้นนานหลายเดือนวัน จะส่งผลให้ผู้นั้นมีปัญหาสุขภาพได้ค่ะ จะมีอาการค่อยเป็นค่อยไปทีละน้อย โดยผู้ที่ถูกพลังที่แฝงจากใบมีด เข้าไปบั่นทอนพิฆาตพลังงานธาตุในกายที่เคยสมดุลแข็งแรงนั้นให้อ่อนแอ อ่อนพลังลง ระบบการทำงานของอวัยวะภายในกายอันประกอบด้วยธาตุดินและธาตุไม้เป็นส่วนใหญ่จะถูกพิฆาตได้แปรปรวน มิอาจทำงานได้อย่างมีศักยภาพดังเดิม กว่าจะรู้ก็หนักหนาสาหัส ต้องผ่าตัดหรือไม่ก็เสียชีวิต ที่มิอาจรักษาขันธ์ห้านั้นไว้ได้อีกก็มีค่ะ การเจ็บป่วยที่ค่อยเป็นค่อยไปนี้ก็ไม่ต่างกับการต้องรักษาเยียวยาทางการแพทย์แบบเรื้อรังนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ จึงเป็นเหตุให้ต้องเสียเงินมากมาย มิอาจเก็บปอมออมไว้ได้ตามที่ควรจะเป็น ครูอาจารย์จึงกล่าวว่า การนั่งโต๊ะทำงานที่มีรูปทรงใบมีด แบบเคียวแบบง้าวหรือพระจันทร์เสี้ยว ดังกล่าวข้างต้นนี้นะคะ ยากจะรวยได้จริงค่ะ และฮวงจุ้ยพลังงานธาตุธรรมชาติยังสามารถบอกต่อได้อีกด้วยนะคะว่า อวัยวะส่วนไหนของร่างกายที่จะถูกพิฆาตทำลายให้เจ็บป่วย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าผู้นั่งจะเอาอวัยวะส่วนใดเป็นเป้านิ่งตั้งรับคมมีดนั้นมากที่สุด แต่โดยรวมแล้วนะคะท่านผู้ฟัง สุขภาพที่แย่หรือป่วยให้ต้องเสียเงินทองมากมายนั้น มักเกิดจากการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายกับอวัยวะภายในช่องท้องทั้งสิ้นค่ะ อาทิเช่น โรคกระเพาะอาหาร โรคเกี่ยวกับมดลูก กระเพาะปัสสาวะ ตับไตลำไส้เป็นต้น หากไม่รักษาดูแลตั้งแต่แรกเริ่มผิดปกติและไม่แก้ไขเรื่องโต๊ะนั่งให้ทันการแล้วแล้วก็มิช้านานนะคะ โรคที่เป็นนั้นจะบานปลายกลายเป็นโรคร้ายเช่นมะเร็งได้ ท่านผู้ฟังคะ จากการพิสูจน์ด้วยประสบการณ์ตรงมานานกว่า สามสิบ ปีของดิฉันตรีเนตร ได้พบเจอในสถานที่ต่างๆ ที่ใช้รูปทรงโต๊ะนั่งทำงานที่ผิดปกติ ผิดหลักการเคลื่อนตัวของพลังงานธาตุธรรมชาติล้วนมีปัญหาขัดขวางความรวยทั้งสิ้นค่ะ ทั้งจากเงินทองจ่ายไปเพราะเรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิต แล้วก็ยังมีปัญหาโต๊ะนั่ง ทำให้พนักงานในองค์กร turnover สูง โดยไม่ทราบสาเหตุแท้จริงอีกต่างหาก สำหรับกรณีโต๊ะนั่งเป็นรูปทรงเคียว ง้าว หรือพระจันทร์เสี้ยวที่ดิฉันกำลังกล่าวถึงนี้นะคะ ในมุมมองของดิฉันเชื่อว่าเป็นไปได้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดจากผลกรรมในภพอดีตตามมาร่วมด้วยก็ตาม แต่ถ้าวิเคราะห์เรื่องของพลังงานธาตุธรรมชาติแล้ว การเจ็บป่วยที่เกิดขึ้น จะสอดรับกับรูปทรงโต๊ะนั่งทุกรายอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งค่ะ ถ้ามองย้อนไปสู่อดีตกาลดิฉันเชื่อว่าคำกล่าวคำเตือนดังว่านี้น่าจะมาจากยุคโบราณ ชาวบ้านยังไม่มีโต๊ะสำเร็จรูปขายเหมือนปัจจุบัน การมีโต๊ะมาตั้งวางอาหารข้าวของใช้ หรือมารับแขกเพื่อนบ้านตรงนอกลานบ้านหรือใต้ถุนบ้าน แต่ละหลังนั้นเริ่มต้น ส่วนใหญ่ก็ไปเก็บเอาต้นไม้ที่หักโค่นกลางป่า หรือไปเลื่อยตัดต้นไม้ใหญ่ที่ตายซากแล้วก็มาทำเป็นโต๊ะ จากการที่ขาดเครื่องมือในการตัดเลื่อยที่ทันสมัยชาวบ้านจึงทำได้เพียงการเลื่อยผ่าลำต้นของต้นไม้ตายซากที่ตนพบเห็นออกได้เป็นสองซีกสองส่วนเท่านั้น แล้วก็นำมาตั้งวางตกแต่งให้มีรากไม้อื่นที่ตายแล้วเป็นเยี่ยงขาโต๊ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะท่านผู้ฟังท่านผู้มีเกียรติค่ะ ในลักษณะอย่างนี้ จะมีขาเดียวตรงกลางใช้แผ่นพื้นโต๊ะเป็นลำต้นที่ผ่าออกมาหรือเลื่อยออกมานั้นเป็นแผ่นโต โดยปราศจากการตกแต่งรูปทรงใดๆได้ ซึ่งโต๊ะทำนองนี้ปัจจุบันก็ยังคงมีได้ให้เห็นอยู่บ้างนะคะท่านผู้ฟังเช่นโต๊ะไม้สักไม้แดงไม้เต็งในงานเฟอร์นิเจอร์นั่นแหละค่ะ ดังนั้นโต๊ะดังว่านี้ในยุคแรกเริ่มจึงมีรูปทรงเป็นไปตามธรรมชาติของลำต้นของต้นไม้นั้นๆมีทั้งเว้าแหว่งคอดลึกเข้าไป บางส่วนก็โค้งออกมาให้เห็นเป็นรูปทรงคล้ายเสี้ยวหนึ่งของครึ่งวงกลม อีกทั้งขอบริมโต๊ะก็จะไม่ราบเรียบไม่ smooth เหมือนขอบโต๊ะปัจจุบัน ดังนั้นหากผู้นั่งไม่ระมัดระวัง จะเกิดการบาดเจ็บเลือดตกยางออกได้ทุกครั้งค่ะ และโต๊ะดังว่านี้นะคะจะเคลื่อนย้ายขยับยาก ดังนั้นในการลุกหรือการนั่ง การขยับตัวเปลี่ยนอิริยาบถของผู้นั่งแต่ละคน ถ้าไม่ระวังส่วนต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะส่วนที่เป็นช่องท้องหรือทรวงอก หรือแขนขา จะถูกกระแทกกระทั้นอย่างรุนแรงกับขอบโต๊ะที่เว้าแหว่งได้ทุกคราวไป โดยเฉพาะขอบโต๊ะที่ยื่นออกมาในลักษณะโค้งเหมือนมีดเคียวหรือง้าวนี่แหละค่ะ จะมีผลกระทบถึงอวัยวะต่างๆในช่องท้องอย่างสะสมทุกวันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความบอบช้ำหรือการอักเสบภายในเริ่มสะสมก่อตัวไปตามลำดับ ถ้าไม่สังเกตตนเองนะคะ ยังคงปล่อยให้เป็นไปเช่นนั้น ความเสียหายทางการเงินก็ตามมาด้วยการทานยารักษาตามอาการไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุ เข้าทำนองว่าเกาไม่ถูกที่คันทำนองนั้นนะคะท่านผู้ฟัง ส่วนใหญ่กว่าจะรู้ตัวก็ป่วยเป็นมะเร็งในอวัยวะนั้นๆไปแล้วล่ะค่ะ การที่จะป่วยด้วยอวัยวะชิ้นใดในกายหรือขันธ์ห้าของมนุษย์ ผู้ที่ไปนั่งทำงานที่โต๊ะที่มีรูปทรงดุจใบมีดหันคมเข้าหาตัวเองดังกล่าวนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดความสูงของโต๊ะในสัดส่วนของผู้นั่งด้วยค่ะ จึงกล่าวโดยสรุปได้นะคะว่าอำนาจของพลังงานธาตุธรรมชาติ เป็นสิ่งที่มนุษย์มิอาจมองข้ามไปได้ ถ้ามองกลับมายังยุคนี้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะโต๊ะจะมีรูปทรงใดๆก็ตาม เรื่องของรูปทรงขอบโต๊ะก็ยังมีผลต่อพลังชีวิต มีผลต่อการเติบโตของธุรกิจ และทำให้ชีวิตรวยจนได้เช่นกันค่ะ แค่นี้ยังไม่พอนะคะ แต่ยังมีผลโยงใยทำให้สุขภาพกายแข็งแรง หรือป่วยทางจิตได้อีกด้วยค่ะ ถ้ามองด้วยเหตุผลทางฮวงจุ้ยพลังงานธาตุธรรมชาติแล้วแล้วก็ โต๊ะที่มีขอบโต๊ะเว้าแหว่งแหลมคมหรือรูปทรงคล้ายใบมีด ล้วนเป็นนัยยะของธาตุไฟ ที่พร้อมจะเผาผลาญพิฆาตทำลายกายสังขาร อันเป็นธาตุน้ำส่วนใหญ่ให้แห้งเหือดไป จากกฎธรรมชาติคือธาตุไฟกับธาตุน้ำปะทะกันที่ไหน ความเดือดร้อน ความสูญเสียย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ ในที่นี้ก็หมายถึงธาตุไฟที่แฝงในรูปลักษณ์ของโต๊ะขอบโต๊ะนี่แหละค่ะ จะเป็นตัวพิฆาตเผาผลาญอวัยวะภายในกายของผู้ที่นั่งณโต๊ะนั้น หรือเอ่อหมายถึงว่าผู้ที่นั่งในโต๊ะดังว่านั้นนะคะ ที่นั่งเป็นประจำ อย่างน้อยเนี่ย ถ้านั่งต่อเนื่องเป็นเดือนเป็นปีนะคะ ก็จะทำให้ อวัยวะภายในหรือการเจ็บป่วยในภายในร่างกายนั้นก็จะแปรปรวนชำรุดเสื่อมสภาพลงจนต้องเยียวยา หรือมิอาจเยียวยาได้ทันก็ด้วยเหตุนี้เองค่ะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ขอบโต๊ะที่มีรูปทรงโค้งออกเหมือนเคียว ก็ยังมีนัยยะพลังแฝงของธาตุโลหะได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งโลหะมาปะทะกับหินหรือดิน หินหรือดินนั้นๆก็มิอาจทนต่อการขุดเจาะของโลหะได้ฉันใด กายสังขารก็เช่นกันค่ะ ส่วนประกอบที่เป็นอวัยวะภายในกายเช่นกระดูกฟันเหล่านี้นะคะ จะประกอบด้วยธาตุดินเป็นหลัก และดินนี้แม้จะอาจจะเป็นดินหินที่แข็งแกร่งก็ตาม ก็มิอาจทนทานต่อเหล็กหรือโลหะที่ขุดเจาะอยู่ตลอดเวลาได้ นานวันก็สึกกร่อนแตกร้าวชำรุด เกิดการเจ็บป่วยได้เช่นกัน นั่นเพราะพลังจากธาตุโลหะที่แฝงในรูปทรงของมีด ที่มีลักษณะเป็นโค้งครึ่งเสี้ยว เข้ามาพิฆาตบั่นทอนอวัยวะภายในกายที่เป็นธาตุดินนั่นเองค่ะ ร่างกายโดยรวมที่เปรียบเป็นเช่นธาตุไม้ เมื่อธาตุดินหรือธาตุน้ำถูกทำลายให้สูญเสียไป ต้นไม้ต้นนั้นจึงมิอาจเติบโตได้ฉันใด ร่างกายสังขารขันธ์ของมนุษย์ก็ของมนุษย์ก็เป็นไปได้ในทำนองเดียวกันฉันนั้นล่ะค่ะ ท่านผู้ฟังท่านผู้มีเกียรติคะ เมื่อรู้เท่าทันถึงอำนาจของพลังงานธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟแล้วว่าเป็นอย่างไร ท่านผู้ฟังที่กำลังเลือกโต๊ะนั่งทำงาน เพื่อเปิดกิจการร้านค้าใหม่ ด้วยนัยยะ หรือด้วยนโยบายเปิดประเทศรับลูกค้าต่างชาติ หรือนักท่องเที่ยวในบ้านเราเอง ถ้าต้องการความมั่นใจในการเดินหน้าหาความรวย พร้อมด้วยสุขภาพแข็งแรง ให้บรรลุผลในเร็ววันแล้วนะคะ เอ่อ ให้เกิดขึ้นได้อย่างมั่นคงไม่ลุ่มลุ่มดอนดอน แล้วก็ อย่าลืมใช้หลักการดังกล่าวในคลิปนี้นะคะ ไปลองพิจารณาดู หรือท่านจะพิจารณาดูโต๊ะนั่งทำงานปัจจุบันก็ได้ด้วยนะคะว่ามีรูปทรงแปลกประหลาดอย่างไรหรือไม่ ถ้าสงสัยว่าโต๊ะของท่านที่เป็นอยู่นั้นเป็นพลังงานเกื้อหนุนหรือพิฆาตก็สอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือจะติดต่อที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ ห้า เก้า ก็ยินดีค่ะ หากสนใจให้ดิฉันตรีเนี่ยได้นำเรื่องราวของฮวงจุ้ยพลังงานธาตุธรรมชาติมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านได้รับฟังอย่างต่อเนื่องในทุกด้านรอบกาย หรืออาจจะให้ไปบรรยายใน เอ่อ in-house นะหรือนอกสถานที่นะคะ ก็ยินดีขอเพียงแค่ท่านผู้ฟัง ท่านผู้มีเกียรติ ก็ติดต่อนัดหมายมาล่วงหน้านะคะ ก็ยินดีจัดให้ค่ะ ขอเพียงท่านผู้ฟังสำหรับท่านที่ติดตามรับฟังย้อนหลังทางคลิปตาที่สาม Trinate Channel นะคะ ก็อย่าลืมก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ จะได้นำสิ่งที่ดีๆ เขาเรียกว่าเป็นเรื่องพลังเหนือความคาดหมายเป็นเรื่องพลังเหนือพลังชีวิตนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้เป็นกำลังใจกดแชร์และคอมเมนต์ให้คำแนะนำกันแชร์กันให้สนั่นหวั่นไหวนะคะ เพื่อจะได้ปลอดภัยจากการถูกพลังงานธาตุธรรมชาติพิฆาตชีวิตและธุรกิจกันได้มากขึ้น ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันตรีเนตรก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ เพื่อพบกันในคลิปหน้าท่านผู้ฟังรอติดตามในโอกาสต่อไปหรือในคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะ ในเรื่องรูปลักษณ์ของโต๊ะนั่งทำงานเช่นกัน แต่จะเป็นตอนโต๊ะนั่งอย่างนี้พนักงานถึงได้หนีกันไปหมดนั่นคือลาออกและขอย้ายไม่รู้จบ ยังกับเลือดไหลไม่หยุดทำนองนั้นนะคะ โต๊ะแบบไหนกันหนอที่มีผลน่ากลัวยิ่งนี้ รอติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดได้รู้เร็วรู้ก่อนก็กดติดตามตาที่สาม Trinate Channel ตอนนี้เลยสิคะ ขอทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ